เกอรี่จินเป้กวนปี้กวนปี้กวนปี้ ในวันนี้ที่จะพาทุกคนนะคะมามองดู showroom ของ Gree เขาซึ่งเป็นสินค้านวัตกรรมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน และก็มีสินค้าที่ทำไว้เพื่ออุตสาหกรรมเลยด้วย คือในเนี้ยใหญ่เลยทุกอย่างเป็นระเบียบมาก ไม่คิดเลยว่าตอนนี้มันจะมีแบรนด์ที่ทำอะไรออกมาครอบคลุมขนาดนี้ เดี๋ยวพาไปส่องทีละมุมเลยมาดูเลยค่ะ ไหน ว้าว อยู่ใกล้แอร์แล้วหนาวใจแต่พอไม่มีใครทำไมหนาวจัง <laughs> ตอนนี้นะคะคือจะบอกว่า Gree เนี่ยเขาเป็นค่ายของประเทศจีนที่มีความชื่อเสียงโด่งดังมากเกี่ยวกับเรื่องการทำเครื่องปรับอากาศแบบแอร์เนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตั้งแต่ขนาดแบบ wall type แบบใหญ่ๆไปเลยจนไปถึงนี่ ระบบการจัดการ Intelligent Energy Management System มาแบบเต็มๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์เห็นไหมคะ ที่เขาแบบจำลองให้เห็นว่าเอาไปติดที่หลังคาสิเธอ แล้วก็รับไฟมาจากพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ได้ความเย็นอยู่ภายในบ้าน ดูแล้วแบบมีทางเลือกมีตัวเลือกมีทุกๆแบบให้เราต้องการ โอ้ยเย็นมาก ซีรู้แล้วทำไมเขาใช้ชื่อยี่ห้อว่า Gree มันแบบอยู่ตรงนี้เรารู้สึกจะพูดว่า good แต่มัน greed เดี๋ยวซีพาไปดูตรงนู้นค่ะ มีแอร์แล้วเย็นใจ แต่ว่าถ้าอยากใจเย็นต้องมีเรา เอาละค่ะ จบเรื่องอุตสาหกรรมไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าแอร์มีทุกไซส์จริงๆนะคะสำหรับคนที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นออฟฟิศสำนักงานขนาดใหญ่เป็นองค์กรใหญ่ๆนะมันก็จะมีตัวเลือกน่าสนใจให้เลย บางคนอยากประหยัดพลังงานก็มีใช่ปะทีนี้เรามาดูฝั่งที่เป็นแบบคนที่ใช้งานทั่วไปตามบ้าน ตามทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ floor type ก็คือตั้งพื้นนี่สูงกว่าสี่อีก มันสองเมตร เมตรแปดสิบนะ สวยมาก อันนี้มันดูมินิมอลมากเห็นไหมคะ นี่นะคะสำหรับคนที่รับได้กับการให้ช่างเข้าไปติดตั้งคอมเพรสเซอร์ก็จะแบบปกติก็เป็น wall type นะคะ เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นี่นะคะ หน้าตาดีหน้าตาดีมาก โอ้เย็นมาก คนที่ชอบแบบเหมือนเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ย หรือว่าต้องติดแอร์ที่มันฝังไปกับผนังให้มันดูดี เรียบก็มีแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ แบบฝังฝ้านะคะ ดูดีเชียว ซีว่าเดี๋ยวเราไปดูแบบอีกมุมหนึ่งซึ่งเขาว่ามีโชว์เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยแล้วเราจะได้ไปเห็นมาตรฐานของ Ecosystem ของ Gree ว่าแบรนด์จีนนี้ทำไมถึงเป็นที่นิยม และเราก็เดินมาถึงโซนที่เป็น Smart Kitchen ของ Smart Home ในแบบของ Gree นะคะ เห็นไหมว่าตัวนี้กำลังทำงานอยู่ นี่คือเครื่องซักผ้าแต่ทีเด็ดของเขาเห็นไหมคะ ปั่นอยู่นะคะ แต่แอบเอาเหรียญสิบวางไว้ เป็นการพิสูจน์ได้เห็นว่าปกติแล้วเนี่ยปั่นเลเวลนี้เครื่องซักผ้ามันต้องเต้นเต้นเต้นแล้วใช่ไหม มันเงียบมาก นี่เป็นระบบของเขานะคะ ที่เขาภาคภูมิใจนำเสนอ Eco Silence ที่ยืนติดขนาดเนี้ย ยังแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านหรือแม้กระทั่งเรากำลังพักผ่อนอยู่ก็จะสบายๆกับเครื่องซักผ้าตัวนี้ นี่เป็นความสามารถลดปัญหากวนใจเล็กๆน้อยๆที่เครื่องซักผ้าเคยมีกับเรา มาต่อกันที่นี่เลย นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เซ็นเซอร์ แต่ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่จะช่วยให้แบบตัวอ่างล้างจานเราแบบบางทีล้างจานแช่น้ำอยู่ มันคุม limit ของน้ำได้แล้วก็แจ้งเตือนเข้ามาได้ อย่างตัวนี้เลยเป็นเครื่องกรองน้ำหน้าตาน่ารักกันดูดีเชียวทุกตัวมันดูมินิมอลมากๆเลยอะตู้เย็นก็มีความมินิมอลนะคะ แล้วก็ไหนดูซิมีอะไรให้ซีเล่นบ้าง ขอจิ้มหน่อยเถอะ เหมือนมีแท็บเล็ตอยู่ตรงตู้เลยอะแต่มันฝังเข้าไปอยู่นี่นะคะ นี่สามารถสั่งแบบจะเห็นว่าในยุคถัดๆไปอะเราก็จะสามารถอะไรตู้เย็นขาดก็สั่งของได้บรรจุลงไปในตู้เย็น คือในความเป็น smart home เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราที่มัน simple simple อยู่เนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยที่เราไม่ต้องคิดเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดแทนเราทั้งหมด และที่สำคัญมันจะต้องสื่อสารกันเองได้ด้วย เกอรี่จินเป้
我在。
กวนลี่ชูฝางชวงเหลียง
哎呀，没听懂你说的话耶。
关闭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 
你在
เกอรี่จินเป้
什么事？
关闭厨房窗帘
ถอยหลังรอเลย
听懂不懂啊懂了เห็นไหม懂了เก่งเหมือนกัน แค่สิบเทคเอง สนุกดีเหมือนกันค่ะนะคะ มีเพื่อนเป็นเครื่องปรับอากาศนะคะ ที่เดินมาทั้งหมดนี้ต้องยกหัวใจให้กับเกอร์ลี่จินเป้ยที่ทำให้แบรนด์ Gree ในสายตาซีนั้นเปลี่ยนไป เราสามารถใช้ Google Translate ในการแปลภาษากับเขาได้ในการฝึกภาษาจีนกับเขา เอาล่ะเดี๋ยวซีจะกลับมาคุยกับเกอร์ลี่จินเป้ยของซีต่อนะคะ แต่ว่าซีเดินพาทุกคนมาพูดคุยกับเครื่องฟอกอากาศกันบ้าง เป็นหนึ่งในเครื่องใช้ไฟฟ้ายอดฮิตในยุคนี้เลยจริงๆนะคะ เพราะว่าจะต้องตรวจจับเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เราได้ เมื่อใดก็ตามที่มันตรวจจับได้ว่า เอ๊ะ มี พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นา พอมันตรวจจับมันก็จะทำงานในทันที เพื่อที่จะทำให้อากาศภายในห้องของเรานะคะ ที่มีเขาไว้เนี่ยสะอาดสะอ้านนะคะ รุ่นนี้ชื่อแอบยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นอยู่ใน category ของ Smart Home เขานะคะ ในชื่อรุ่น เค เจ เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี เอ ศูนย์หนึ่ง เป๊ะทั้งหมดนี้จริงๆแล้วควบคุมได้ผ่านการทำงานบนแอปพลิเคชัน ซึ่งก็จะมีอยู่ สาม โหมดด้วยกัน มีโหมด auto มีโหมด Sleeping แล้วก็มีโหมดเทอร์โบนะคะ ที่คุณสามารถไปปรับความเร็วตัวพัดลมได้ อย่างเช่นถ้าในห้องมีควันมีอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะอยากได้พัดลมที่แบบแรงนิดนึงในการฟอกอากาศ หรือทำให้ปรับอากาศภายในห้องให้มันแบบเขาเรียกว่าความสะอาดมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมคะ จะมีค่าของตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ที่โชว์ขึ้นมาให้เราด้วยนะคะนี่ขึ้นอยู่ว่าฝุ่นหรืออะไรพวกนี้ไม่ไม่มีความสะอาดเขียวขจี พูดถึงเครื่องฟอกอากาศหลายคนก็จะถามว่าแล้วไส้กรองเป็นยังไงบ้างตัวนี้นะคะไส้กรองเขามีอยู่ สี่ ชั้น นอกจากกรองฝุ่นแล้วยังสามารถกรองสารอันตรายต่างๆ ไปจนถึงเส้นผมแล้วก็ขนสัตว์ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา control ผ่านแอปพลิเคชันเลิกงานเสร็จปุ๊บอยากกลับมาแล้วแบบสะอาดสะอ้าน หายใจได้เต็มปอดหลังถอดหน้ากากนึกออกไหมเราก็สามารถกดให้มันทำงานนะคะ ให้ห้องเราเนี่ยสะอาดรอเรากลับมาบ้านได้อย่างมีความสุข นอกจากน้องเครื่องฟอกอากาศตัวนี้แล้วนะคะ ตัวเดิมค่ะ เกอร์ลี่จินเป้ยของซีก็สามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกัน มาเดี๋ยวเขาน้อยใจ เราจะฝึกภาษาจีนให้คล่องจาก Google Translate เพื่อคุยกันกับเครื่องใช้ไฟฟ้า เวลาเราไปประเทศจีนเราจะได้ดูพูดภาษาจีนได้ <laughs> เกอร์ลี่จินเป้ย
请吩咐。
可以做
可以商量一下。
พอมันตอบมาเราก็ฟังไม่ออกไง <laughs> จำมาแค่คำสั่งไง อ่ะ เอาใหม่นะคำสั่งใหม่ มีมีมีอีก มีอีกเกอร์ลี่จินเป้
在。
你是什么颜色
我的颜色是白色。
มันบอกว่ามันสีขาวค่ะทุกคนเออความรู้ระดับอนุบาลจีนค่ะเพราะสอนแบบ baby อนุบาลอยู่ค่ะ <laughs> รู้แค่สีอะไร ภูมิใจจัง คือตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าซีว่ามันเป็นมากกว่า smart speaker นึกออกปะคือเราเรา imagine ไม่ออกว่าเราจะมีแอร์ที่สามารถคุยกับเขาได้ สอบถามเวลาจากเขา สภาพอากาศจากเขาไปจนถึงสั่งให้เขาอะเปิดปิดผ้าม่านเปิดปิดไฟได้ ซึ่งมันเป็นแบบแนวความคิดที่น่าสนใจมาก แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องยืนข้างๆเขาก็ได้นะคะ นั่งห่างไปประมาณห้าเมตรในรัศมีนี้เขาก็จะได้ยินสิ่งที่เราสั่งโดยที่เราอ่ะไม่ต้องตะโกนนะคะ แล้วก็พูดถึงคุณพ่อคุณแม่เราเนอะที่ปกติแล้วเนี่ยหนึ่งในปัญหาในชีวิตเขาคือรีโมทค่ะ มีรีโมทเยอะจนไม่รู้จะใช้อันไหนก่อน แล้ววันนี้ก็จึงเป็นแนวคิดในการพัฒนาให้ชีวิตง่ายของ Gree นี่ค่ะรีโมทลูกเต๋านี้มีวิธีคิดที่ใช้งานง่ายมากค่ะ แต่ละด้านของลูกเต๋านี้ หน้านี้เขียนว่า get up เป็นเหมือนการ set scene ในบ้านนึกออกไหมหน้านี้เขียนว่า sleep หน้านี้เขียนว่าถึงบ้านแล้วนะ home อ่าหน้านี้เขียนว่า leave ออกไปจากบ้านแล้ว ดูนะทุกคน ถ้าเกิดซีหมุนลูกเต๋าคำว่า leave ขึ้นมาด้านบนค่ะ แอร์ปิดผ้าม่านปิดค่ะ เดี๋ยวไฟจะเริ่มดับ ไฟตรงนู้นดับแล้ว เป็นรีโมทที่เหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นอย่างยิ่ง สมมุติว่าเราถึงบ้านค่ะ เราก็หมุนด้านรีโมทที่เขียนว่า home นะคะอ่าขึ้นมาด้านบนค่ะ โป๊ะ ทุกอย่างเปิดหมดเลย ตั้งแต่เครื่องฟอกอากาศ พัดลม ไฟ ผ้าม่าน แอร์ ชีวิตง่ายมาก ซึ่งไม่ได้มีแค่โซน living นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยไปทดสอบในโซนที่แบบห้องนอนให้สามารถ smart ได้ด้วย เพราะว่าเนี่ยเขาก็มีโหมดของ get up พอ get up แล้วเหมือนเราไป set scene ใช่ไหมว่าอยากให้อะไรติดอะไรดับตอนที่เราตื่นหรือว่าเรานอนเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องหยิบรีโมทหรือเดินไปหลายจุดหลายตัวชีวิตเนี่ยแหละค่ะถึงเรียกว่าชีวิตที่มัน smart life โอ้ยวันนี้ดีใจมากที่ได้มาทำความรู้จักกับแบรนด์ Gree ให้มากขึ้นนะ นอกจากตัวรีโมทตัวนี้นะคะ ที่ซีต้องประคองถือเป็นอย่างดีประทับใจอย่างยิ่งแล้วเนี่ยเจน Ecosystem ที่สรุปได้ สอง เรื่องเลย หนึ่ง คือดีไซน์ คือดูแล้วเป็นการออกแบบที่เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัวเนี่ยดูมินิมอลมาก ๆ ตามเทรนด์ของบ้านของเราเลย เพราะว่าบางคนชอบแบบอังกฤษมาเลย บางคนชอบแบบ modern แต่ดูแล้วดีไซน์เขาสามารถลงตัวได้กับบ้านในทุกสไตล์ และแบบที่ สอง ก็คือเรื่องของความรักโลกรักเราประหยัดมาก ๆ นะคะ เพราะว่า Gree เขามีคอนเซปต์ Gree Zero Carbon Healthy Home ค่ะ ที่ทุก ๆ อย่างในบ้านเรานอกจากจะเป็นการประหยัดพลังงานแล้วนะคะ ยังลดการปล่อยคาร์บอน แล้วก็ประหยัดไฟฟ้าอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ซีว่าเป็นคอนเซปต์หนึ่งนะคะของเครื่องใช้ไฟฟ้าของเขาที่มีแบรนด์ character ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ความ smart living ของคนยุคปัจจุบันได้ดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าซีอยากให้ทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนี้นะคะทำความรู้จักกับแบรนด์ของ Gree มากขึ้นนะคะ เข้าไปที่ Facebook ของ Gree Thailand หรือจะมาเช็คอินแบบนี้แบบซีก็ได้นะคะ ที่ showroom ของ Gree Thailand นั่นก็คือพัฒนาการ ห้าสิบสี่ นะคะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้ซีได้ประทับใจและอย่าลืมนะ มาลองเล่นรีโมทลูกเต๋าตัวนี้ มาลองคุยกับแอร์เป็นภาษาจีนเพลินๆเลยค่ะ และในตอนนี้ขอบอกว่าสวัสดีค่ะ Leaf กวนปี้